นี่นะทุกคนนี่ก็คือแบบสภาพ ก่อนจะทำนะทุกคนก็คือจะประมาณนี้เลยเป็นผนัง โล่งๆธรรมดานะเดี๋ยวเราจะดูว่าใช้ ตัวที่ซื้อมาคิ้วสำเร็จรูปจะเป็นยังไง สำเร็จรูปมาแล้วเรียบร้อย ชุดเซตนี้มันประมาณซื้อมาประมาณ สองพัน กว่าบาทนะทุกคน สองพันห้าร้อย มั้งแต่ว่าติดได้สามจุดนะหนึ่ง สอง สาม สามด้านนะที่เราแบบสาม สามผนังอะนะดูซิว่าคุ้มไหมสองร้อยกว่าบาทเอ้ยไม่ใช่ สองพัน กว่าบาท หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสามสิบ อันนี้ เออมีแววสวยนะทุกคน เนี่ย มีแววสวยอยู่นะนี่เราก็เอาไปไว้ข้างบน ผนังแบบนี้ เราเอาสีของผนังมาทาได้นะทุกคนให้มันจะได้กลืนกันแต่ว่าเราเราว่าเราขี้เกียจอะ เราก็อย่างนี้เลยแล้วกัน เราก็ ดึงขอบนอกก่อนนะทุกคน ค่อยค่อยดึงไป ต้องอาศัยความประณีตนิดนึง นี่เป็นสีเบอร์สีเดียวกับผนังบ้านเรานะ เรามีเก็บไว้แต้ม เวลาแบบ ทำนู่นทำนี่เนาะ อ๋อ ทุกคนถ้าเกิดทาสีอ่ะ มันก็จะไปติดไอ้ตรงที่มันเป็นร่องๆด้วย ร่องๆแบบนี้ นี่ เห็นไหมเห็นร่องๆไหม ร่องๆที่เป็นแบบว่า มันมีขอบขอบดำๆเนี่ย มันก็จะไปปิดให้ด้วยเออ ใช่ใช่ใช่ นี่ ทาไปเบาๆ อืม ดีเลย จริงๆมันต้องใช้ยาแนวใช่ไหม แต่ว่าไม่เป็นไร เราใช้ทาสีนี่แหละ ไม่ต้องสวยมาก แต่ก็ เอานะ ลองดู อืม ทาขึ้น พอทาแล้วมันปิดแล้วมันดูดีขึ้นเยอะเลย ไอ้ตรงที่เป็นขอบขอบ อุ้ย ไปแล้ว โดน ต้องระวังทุกคน จริงเราควรจะหาอะไรมาปูก่อนเนี่ย กลัวหยด โดนของ ก็ทำแบบนี้แล้วก็ทำให้เรารู้ว่า ไอ เขาเรียกว่าอะไรเฉดสีขาวอ่ะ มันให้อารมณ์ต่างกันจริงๆนะทุกคน ก็คือพอเราทาสีไปปุ๊บ มันแบบ มันดูเป็นอารมณ์อีก soft soft ลงอ่ะ แล้วมันก็ทำให้กลืนกับผนังเราได้เลยอ่ะ แล้วเนี่ยสีขาวมันเป็นสีขาวโดดอ่ะ ของดั้งเดิมใช่ปะ ของที่มันมากับตัวคิ้วอ่ะ เป็นสีขาวแบบโดดๆ ขาวแบบจ้าๆ แต่ว่าพอเราทาสีขาวของเราไปอ่ะ มันดูละมุนขึ้นเยอะเลย เออ แล้วมันก็เข้ากับผนังของมันเองด้วย อืม มีผลจริงๆนะ เดี๋ยวจะทาให้มันหมด หมดทั้งอัน ทุก ทุกอัน หมดทุกด้าน
ขอบคุณทุกสื่อมวลชนทุกสำนัก ตอนนี้รู้สึกปลดล็อกที่ได้บอกความจริง
แล้ว ซึ่งอาจจะจริงหรือไม่จริงก็ต้องไปสืบดูนะฮะ
ของเขาหมดเลยนะ แล้วก็เพจเนี้ยเขาก็เหมือนกับว่า เอ่อ ก็รู้แล้วแล้วก็บอกว่าอ๋อถ้าพี่ไม่ชอบหนูก็ไม่ต้องดูหนูนะคะ ก็แค่ทำคลิปเพราะว่าอยากอวยพรให้แบบ
นะก็คนที่เป็นเกี่ยวข้องก็คือว่ากรมเจ้าหน้าที่สืบทรัพย์บังคับคดีสิทธิ์ต่างๆที่จะได้หรือ
โอ้ เสร็จไปแล้วทุกคนอีกสองด้าน เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย ดูสิ โอ้ มันต้องวัดอ่ะ มันต้องค่อยๆทำอ่ะทุกคน คือมันรีบทำไม่ได้นะทุกคน แต่ก็อ่ะใจเย็นๆค่อยๆทำไป อันนี้ก็วันศุกร์สุดสัปดาห์ ก็พรุ่งนี้ก็จะได้แบบบ้านสวยๆ วันเสาร์วันพักผ่อนนะ จิบกาแฟไปดูบ้านชมบ้านไป เหนื่อยมาก นี่ อันนี้ทาสีแล้วนะ ก็จะดูกลืนๆหน่อย แต่อันนี้แบบยังไม่ทาสีมันจะดูโดดๆเด้งๆหน่อยนะ เดี๋ยวเราจะทาสีให้ เหมือนกับผนัง แล้วก็เหลืออีกที่นึงก็คือตรงนี้ นี่เลย เฮ้ย ลุยกันต่อ ให้เสียง ก็มีความสุข กับมัน <coughs> โอ้เดี๋ยวก่อน นี่เราจะพาไปดูว่า ทาสีแล้วมันจะช่วยอะไร นี่นะ เนี่ยเห็นขอบขอบตรงนี้ไหม มันจะเป็นช่องช่องเป็นแบบรอยไอ้นี่อยู่ รอยเหมือนช่องว่างอ่ะ เออ คือการทาสีก็จะช่วยตรงนี้ด้วยนะ ทำให้มันกลืนไปกับผนัง ให้สีมันกลืนกับผนังด้วย เพราะว่า เวลาที่อยู่ในรูปมันอาจจะมาดูไม่โดดเด้งนะ แต่ พอเราดูตัวจริงอ่ะ สีมันจะต่างกับสีผนังทุกคน อืม แล้วก็เราก็แผ่นเราก็ซื้อไฟมาติดตรงแถวๆนี้ด้วยนะ เดี๋ยวดูก่อนว่าจะติดดีหรือเปล่า แต่ว่า ตรงเนี้ยเราว่าต้องติดเพราะมันมืดไปหน่อย ติดตรงนี้ก็ติดตรงนี้ทุกคน แล้วก็ตรงนี้ด้วย นะ ทาสีก่อน หรือใครอยากจะทาสี คิ้วก่อนก็ได้ทุกคน แล้วค่อยเอามาแปะ แล้วแต่คนถนัดเลย แต่เราแบบ สีขาว ตรงนี้ โอ้สียังไม่แห้ง สียังไม่แห้งเลย นี่นะทุกคนผลงานของเราเอง ตื่นมาตอนเช้ามาดูนะ ได้แสงธรรมชาติจากข้างนอกแล้ว ก็ดูดีขึ้นนะ เพราะเมื่อวานมันมืดๆใช่ไหม อืม นี่ แสงธรรมชาติ แล้วเดี๋ยวจะเราจะเอาแสงข้างบนมาช่วยด้วย นะ ซื้อโคมไฟ ซื้ออ่าตัวที่ติดไฟไว้ละ อืม นะ ด้วยความภาคภูมิใจ ไหม มันก็ดูสวยดูเก๋ดีเหมือนกันนะ ดูคลาสสิก บอกว่าบ้านคลาสสิกใช่ไหม อืม อันนี้ก็คือ เราซื้อไฟมาติดแล้วเรียบร้อยนะทุกคน แบบว่าก็คือมีไฟส่องตรงนี้นะ แล้วก็จะเห็นว่าตรงนี้เปลี่ยนแปลงไปเนาะ เราเพิ่งย้ายของนะ ก็จะประมาณนี้นะทุกคน อันนี้คือไฟติดเรียบร้อย ก็มีความสวยงามเนาะ แต่นี้ฟ้ามันมืดนิดนึงอะ ช่วงนี้เราถ่ายเราช่วงเย็น นี่ เป็นไฟที่เราซื้อมาส่องนะทุกคน ส่องรูปภาพนะ ให้มันดูแบบโดดเด่นขึ้นมาหน่อย อืม ก็จะเป็นมุมอย่างนี้เลย นี่ อย่างนี้ อย่างนี้นะทุกคน อืม ประมาณนี้ทุกคน ก็จะดูแบบ เออ มีความแบบ แกลเลอรี่หน่อยหนึ่งนะ ด้านนี้ก็ประมาณนี้ แต่รู้สึกไฟนี้มันยังไม่ได้ชาร์จนะ เลยไม่ค่อยติดเท่าไหร่ อ่ะ โอเค ก็ประมาณนี้นะ ทุกคนก็ถ้าใครแบบมีเวลาหรือว่า อะไรอย่างเงี้ย ก็คือเราสามารถทำแบบ เองได้ง่ายๆนะ ก็ไม่ง่ายนะทุกคน มันก็ไม่ง่ายไม่ยากอะ่ะ แต่ว่า เราก็ทำไปเพลินๆได้ทุกคน มันก็ทำให้บ้านเราแบบดูแบบคลาสสิกขึ้นดูสวยขึ้นนะทุกคน ยังไงก็ ถ้าคิดว่าไอเดียเป็นประโยชน์นะ ก็ฝากกดติดตามนะทุกคน จะได้ครบพันซับแล้วนะทุกคน ยังไงช่วยเราด้วยนะ ปีนี้เราอยากได้พันซับแล้วนะทุกคน ยังไงก็ ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์นะทุกคน ไอเดียเรื่องบ้านนะ แล้วก็เรื่องเที่ยวอะไรพวกเนี้ย อาหารการกินนะ เราก็จะอัปเดตขึ้นเรื่อยๆนะทุกคน บ๊ายบาย ขอบคุณครับ ไปแล้ว